ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โรงเรียนบ้านโสกหาดสวรรค์ ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายธรรมวิทย์ หนูบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโสกหาดสวรรค์ และรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าช้าง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ส่วนที่ หนึ่ง การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หก งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนที่ สอง การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง ครูมีวิสัยทัศน์และค่านิยมร่วมกัน ครูมีภาวะผู้นำมากขึ้น มีการสนับสนุนชุมชนและร่วมกันพัฒนาสร้างเครือข่าย มีการขับเคลื่อน พี แอล ซี สู่ผู้เรียน วิเคราะห์ถึงปัญหาของผู้เรียน เพื่อนำมาวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกัน ครูมีผลงานนวัตกรรมที่สามารถส่งผลงานเข้าประกวดแข่งขันรับรางวัล Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับสอง ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านโสหสวรรค์ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเสมาสีชมพู ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง สิบสาม รายการ ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โรงเรียนบ้านโสหสวรรค์ และโรงเรียนบ้านท่าช้าง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง โรงเรียนละ หนึ่ง รายการ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประเมินความสามารถในการอ่าน อาร์ ที นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา